รสมือเมียวันนี้กับเมนูอร่อยง่ายสไตล์เวียดนาม
เตรียมน้ำลายไหลกันอีกแล้วสินะพวกเรา
ซอสเดือดมาก
มีแต่ของอร่อยๆแหละพี่นี้
จริงครับพี่บ่าว
และเมนูนี้ก็คือบุ๋นจ่า ครั้งแรกที่เราเคยกินเป็นร้านดังในฮานอย โอบามาเนี่ยเคยมากินคนชอบอาหารเวียดนามจะรู้นะครับว่า
ว่าอะไรครับพี่ชาย
เน้นที่ผัก
กินผักลุยๆดีตายท้ายสะดวก
ท้ายสะดวกกินกับใหญ่มากหลังจากกินมื้อเวียดนามไปแล้ว
เมนูในฝันเลยครับคุณพี่
ทัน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 วันนี้นะครับด้วยเวลาที่กระชั้นชิดและน้อยนิดรสมือเมียของเราก็เลยต้องเป็นแบบนี้เหมือนอาหารจานเดียวแต่เป็นสไตล์เวียดนามครั้งแรกที่เราเคยกินเมนูนี้เป็นร้านดังในฮานอยเป็นร้านที่โอบามาเนี่ยเคยมากินแล้วก็มีรูปถงรูปถ่ายร้านนี้ก็ดังแล้วก็จะมีคนมามากินมากขึ้นจากเดิมก็มีคนกินมากอยู่แล้วและเมนูนี้ก็คือบุ๋นจ่าวิธีการกินก็ต้องตักน้ำซุปก่อนนะ
ตักน้ำซุปก่อน
อ่ะ ก็จริงๆมันก็เหมือนน้ำซุปเป็นน้ำจิ้มแหละแต่ว่าเอามาใส่ในชามส่วนตัว
อันนี้มันจะเจือจางกว่าน้ำจิ้มเวียดนาม
ก็จะมีเส้นแบบนี้นะฮะโบราณ
อืม
ใส่เส้นก็ใช้เส้นขนมจีนเลยเสร็จแล้วก็ใส่ผสมใครชอบกินเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ว่ากันไปมีพริกกับกระเทียมใส่เข้าไปอันนี้คนให้เข้ากันแล้วก็เส้นขนมจีนมันก็จะคลายตัวออกมานะเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อตามใจชอบเนื้อหมู
อืม
หมูก้อนนี่เป็นหลักแต่จริงๆของเขาก็จะเป็นแบบหมูสามชั้นนะก็จะเป็นของเวียดนาม
ใช่มีหมูก้อนกับหมูสามชั้นในเมนูเขาอะก็คือจะย่าง
อืมเดี๋ยว
ย่างบนกระทะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้แหละอืม
อืม อ่าฮะแต่ของเรา
ถ้าเป็นหมูก้อนก็จะจี่
หมูก้อนทำง่ายใช้หมูสับปรุงรสนิดหน่อยตามรสชาติที่คุณชอบ
ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้น
ซอยหอมแดงละเอียดเพื่อเอาไปคลุกเคล้ากับหมูสับ
หอมแดงช่วยขับลมช่วยย่อยอาหารช่วยเรื่องความดันและช่วยรักษาอาการหวัดได้อีกด้วย
สารพัดประโยชน์จริงแล้วก็คลุกเคล้าหมูของเราให้เข้ากัน
ถ้าไม่คลุกเขาคลุกเราได้ไหมครับ
เอาที่บายใจนะแล้วก็มาหมักคอหมูย่างกันต่อเครื่องปรุงที่เราใช้เป็นน้ำปลากับน้ำตาลนิดหน่อยและหอมแดงซอย
แล้วก็คลุกเข่าใช่ไหมครับ
ใช่เฮ้คลุกเคล้า
คลุกเคล้าคือคลุกเคล้าไม่ใช่คลุกเคล้าเราอย่าแลมอง
ชาดล็อกทั้งวันนี้แล้วก็เติมรสชาตินิดหน่อยด้วยพริกไทย
คลุกเคล้าอีกสักรอบไหมครับพี่ชาย
จัดไปเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อแล้วก็เอาคอหมูย่างใส่หม้อทอดไร้น้ำมันทำให้สุก
สะดวกง่ายได้ไม่ต้องใช้น้ำมัน
กูมีตายนี่เครื่องนี้ส่วนหมูสับเราปั้นเป็นก้อนแล้วเราไปทอดในกระทะ
กูมีตายเกลืองนี่
เห็นแบบนี้แล้วอยากได้ข้าวเหนียวสักก้อน
เดินอย่าแรงตาเหนื่อยแล้วปั้นหมูสับให้เป็นก้อนแล้วทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
ปริมาณมากน้อยเล็กหรือใหญ่แล้วแต่เราได้เลย
เพื่อนๆคิดว่าหมูทอดก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่และอร่อยกว่ากันเพราะอะไรช่วยบอกหน่อยส่วนคอหมูย่างเอาออกมาพลิกด้านซะหน่อยให้สุกทั่วๆ
กลิ่นหอมยั่วยวนมากเลยนะครับพี่ชาย
สุกแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟใช่ชาติน่ากินนี่
ใช่จาดน่ากินหน้าตาดีขนาดนี้กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วครับพี่ชาย
เราวันนี้ใช้คอหมูย่างแทนหมูสามชั้นนะครับเพราะว่าหมูสามชั้นไม่ได้ซื้อไว้ก็
ปกติมันต้องมีของดอง
ของดองปกติก็จะเป็นแบบว่าแครอทดอง
มะละกอ
หัวไชเท้า
ฟัก อ่า
อารมณ์แบบนั้นแต่ว่าวันนี้ไม่มี ก็ใช้เป็นกระเทียมโทนดองของโปรดของเราก็ผักเนี่ยตามใจชอบสไตล์เวียดนามก็จะแบบว่า ผักเยอะอยู่แล้ว อืม อืม อืมรสชาติดีมาก อืม
อันเนี้ยเป็นเมนูที่ง่ายเลยอะเพราะว่าน้ำซุปมันไม่มีอะไรมันไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องอะไรเลย
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ใส่เครื่องปรุงง่ายๆน้ำปลา
อืม อืม
เอ่อน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาล
มาดูขั้นตอนการทำให้ชัดๆว่าง่ายจริงไม่ได้หลอกเติมน้ำปลาลงไปในน้ำเดือดตามด้วยน้ำตาลมากน้อยตามแบบที่คุณชอบ
ถ้ารสชาติแบบเวียดนามจะออกหวานหน่อยๆ
น้ำสายชูไม่เยอะนะนิดเดียว
ส่วนผสมสุดท้ายคือน้ำส้มสายชูแล้วก็คนให้เข้ากัน
ขั้นตอนการทำมีแค่นี้เองเหรอครับพี่ชา
ถูกต้องบอกแล้วว่าง่ายง่ายจริงนี่
ง่ายจริงนี่
นี่มันเป็นจานง่าย
อืม
ที่ เอ่อวันนี้เวลาน้อยแต่ทำเมนูนี้เพราะว่าวันก่อนเรากิน
อืม
แหนมเนืองกันนะแล้วเราเหลือผักกับเส้น
อืม อืม
แล้วเราก็มีหมูหมูสับติดตู้เย็น
อืม แบบว่า
อืมแป๊บก็เสร็จละแป๊บเดียวอันเนี้ย
คนชอบอาหารเวียดนามจะรู้นะครับว่า เน้นที่ผัก มีกากใยมากหลังจากกินมื้อเวียดนามไปแล้ว คอหมูอร่อยวะหมูสามชั้นกินแล้วสบายใจกว่า กินกับน้ำซุปนี้มันไม่เข้มมาก
เราใส่พริกกับมันกระเทียมแล้วอร่อย
หมูทอดน้ำปลา เรียกว่าเป็นเมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งที่ ทำไม่ยากบุ๋นจ่าเร็วๆไวๆแต่อร่อยมากรสมือเมีย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผู้กินกับ